สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
ฟาบริซิโอ โรมาโนผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดซื้อขายนักเตะ พูดถึงสถานการณ์สัญญาฉบับใหม่ของเออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงจอมผลิตสกอร์ให้กับแมนซิตี้ท่ามกลางข่าวลือว่านักเตะจ่อยืดสัญญาใหม่กับต้นสังกัดเต็มแก่แล้ว โดยทางโรมาโนได้ระบุผ่านคักออฟไซด์เอาไว้ว่า เกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่มีการพูดคุยกันมานานหลายเดือนแล้วระหว่างเออร์ลิง ฮาแลนด์และแมนซิตี้ดังนั้นนี่จึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับแมนซิตี้มันเป็นการเจรจาแบบเปิดกว้างกับฮาแลนด์เช่นกัน ซึ่งเขาก็มีความสุขมากกับสโมสร พวกเขาได้พูดคุยกันมานานหลายเดือนแล้วเกือบ 6-7 เดือนเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของฮาแลนด์เป็นการพูดคุยกันอย่างจริงจัง และผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเขาที่จะบรรลุข้อตกลงกัน ส่วนเรื่องเกี่ยวกับค่าฉีกสัญญาในสัญญาฉบับใหม่ของฮาแลนด์ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นค่าฉีกสัญญาแบบเฉพาะเจาะจงของสโมสรหรือไม่ เรามักได้ยินข่าวลือนี้มาตลอด แต่เออร์ลิงฮาแลนด์ก็มีค่าฉีกสัญญาในสัญญาของเขามาตั้งแต่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้ว ส่วนสัญญาปัจจุบันที่มีกับแมนซิตี้ก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ในสัญญาของฮาแลนด์แต่มันไม่ใช่แบบเฉพาะเจาะจงสโมสร ส่วนในสัญญาตัวใหม่ผมคิดว่าจะมีเงื่อนไขในการปล่อยตัวเขาแต่ไม่ใช่กับเรอัลมาดริดเท่านั้น มันจะเป็นเงื่อนไขแบบเปิด และเราจะเห็นเงื่อนไขในข้อตกลงใหม่นี้ แต่ตอนนี้มันยังไม่บรรลุข้อตกลงกัน แต่การสนทนาของทั้งสองฝ่ายเป็นในทิศทางที่ดีมากๆ ฟาบริซิโอ โรมาโนกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่ามาเตโอ โควาซิชไม่มีความสนใจที่จะย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิโปรลีก โดยในรายงานระบุเอาไว้ว่ามาเตโอ โควาซิชต้องการที่จะอยู่ร่วมทีมกับแมนซิตี้ต่อไปมากกว่าที่จะรับข้อเสนอย้ายไปค้าแข้งในซาอุโปรลีก ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานระบุว่าอานาเซอร์ทีมดังจากซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจที่จะต้องการคว้าตัวมาเตโอ โควาซิชมาร่วมทัพ โดยปกติแล้วเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือของแมนซิตี้ไม่มีท่าทีที่จะขวางทางนักเตะที่ต้องการย้ายออกจากทีม หากว่าสโมสรได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม แต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้กุนซือชาวสเปนิชคงไม่ต้องการปล่อยตัวนักเตะลาออกจากทีมไปมากกว่านี้ เนื่องจากในตอนนี้ทัพเรือใบสีฟ้าทีมชุดใหญ่มีผู้เล่นเอาฟิลเหลืออยู่เพียง 20 คนเท่านั้น มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้สองงานเข้าอีกราย เมื่อนาธานอาเก้ได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกหามลงเปลออกจากสนามในเกมเนชั่นลีกนัดที่เนเธอร์แลนด์เปิดบ้านเสมอกับเยอรมนี 2-2 นาธานอาเก้กองหลังทีมแมนซิตี้ถูกหามลงเปลเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายครึ่งแรกให้ยูเรียนทิมเบอร์กองหลังอาร์เซนอลลงเล่นแทน โดยในขณะนั้นทีม Flying Dutchman ตกเป็นรอง 2-1 ก่อนเกมในครึ่งแรกจะจบลงด้วยสกอร์ดังกล่าวแม้พวกเขาจะนำหน้าก่อน โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาเก้น่าจะเจ็บกล้ามเนื้อหนักไม่ใช่เล่น เนื่องจากเขาทรุดลงกับพื้นและต้องหามลงเปลออกไปหลังเจ้าหน้าที่แพทย์ลงไปดูอาการ ต่อกรณีดังกล่าวส่งผลกระทบต่อเรือใบสีฟ้าโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โดยทีมแชมป์ premierleague ซึ่งออกสตาร์ทซีซั่นด้วยการกำชัยได้เรียบวูดจะเฝ้าบ้านดวลกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้ถัดจากนั้นทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านฉากกับอินเตอร์มิลานวันที่ 18 กันยายน ก่อนปะทะกับอาร์เซนอลในเกม premierleague ที่เอติฮัดสเตเดียมวันที่ 22 กันยายน
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ